สติปัฏฐานสี่คือประตูทางเข้าหลักสี่บานที่นำพาจิตของท่านเข้าสู่ความสงบลึกซึ้ง และเมื่อก้าวผ่านประตูนี้ จิตจะค่อยๆรวมเข้าสู่โลกภายใน สู่เส้นทางแห่งฌานหนึ่งถึงฌานแปด สติปัฏฐานสี่คือรากฐานของการเจริญฌาน ประกอบด้วย กายานุปัสสนา รู้กายและรู้ลมหายใจ เวทนานุปัสสนา รู้สุข รู้ทุกข์ และรู้ว่าเฉยเฉย จิตตานุปัสสนา รู้จิตที่ฟุ้งซ่านหรือจิตสงบ ธรรมานุปัสสนา รู้ทันกิเลส รู้ความคิด และรู้ความปรุงแต่ง เมื่อจิตเจริญจนมั่นคง จิตจะรวมเข้าสู่สมาธิ และก้าวไปสู่ฌานได้ เมื่อจิตเริ่มเข้าสู่ฌานที่หนึ่ง จิตรวมลงด้วยอาการ วิตก วิจาร ปีติ สุข และเอกัคคตา เปรียบเหมือนการเริ่มจุดไฟ พลังจิตถูกปลุกขึ้น ฌานที่สอง อาการจิตตัดวิตกวิจารเหลือ ปีติ สุข เอกัคคตา จิตนิ่งขึ้น เคลื่อนสมองเข้าสู่ภาวะอัลฟาและเทตา ฌานที่สาม อาการจิตเหลือสุขและเอกัคคตา ปีติจางหาย จิตสงบเบาเหมือนกำลังลอยกลางอากาศ ฌานที่สี่ เหลือเพียง อุเบกขาและเอกัคคตา จิตว่างใส บริสุทธิ์ลึกที่สุด ร่างกายเสมือนการพักผ่อนลึก อาการเบาสบาย สงบเกินบรรยาย จิตละนิวรณ์ห้าได้อย่างหมดจด เข้าสู่คลื่นสมองเดลต้า เมื่อจิตผ่านจากรูปฌานทั้งสี่ขั้นแล้ว จิตก้าวเข้าสู่อรูปฌานสี่คือโลกที่ไร้รูปร่าง ฌานที่ห้า อากาสานัญจายตนะ จิตเห็นความว่างของอากาศไพศาลไม่มีสิ้นสุด ฌานที่หก วิญญาณัญจายตนะ จิตเห็นความว่างของวิญญาณรู้สึกตัวไม่มีขอบเขต ฌานที่เจ็ด อากินจัญญายตนะ สู่ภาวะที่ไม่มีสิ่งใดเลย ทุกอย่างมีเพียงความว่างเปล่า ฌานที่แปด เนวสัญญานาสัญญายตนะ จิตละเอียดสุดระหว่างมีสัญญากับไม่มีสัญญา ในทางวิทยาศาสตร์ สภาวะนี้คือการทำงานของสมองในระดับสูงสุด ร่างกายเข้าสู่ภาวะฟื้นฟูสมบูรณ์ และในทางจิตวิญญาณ จิตจะสัมผัสอาทิสมานกายหรือกายทิพย์ เยียวยาร่างกายจิตใจได้ และยังรู้อดีต ยังรู้อนาคต และสามารถอ่านจิตใจผู้อื่นได้ เรียกว่าเกิดวิชาญาณ การเข้าฌานมิใช่เพียงความสงบ แต่เป็นการเกิดพลังจิตมหาศาล เมื่อเกิดสมาธิสูงสุด จะทำให้เกิดญาณหยั่งรู้ทั้งปวง อำนาจพลังจิตนี้ใช้เยียวยาโรคทางกายและทางจิตใจได้ และที่สำคัญนำไปสู่การเจริญปัญญา พิจารณาขันธ์ห้า ธาตุสี่ และไตรลักษณ์ เมื่อสมาธิและปัญญามาบรรจบกัน จิตจะเข้าสู่กระแสธรรม และมุ่งสู่กระแสแห่งพระนิพพาน ปล่อยวางความยึดมั่นทั้งปวง สติปัฏฐานสี่คือประตูบานใหญ่ที่ผู้เจริญสติฝึกจิตด้วยความวิริยะและมีความศรัทธาในพระรัตนตรัย สามารถผ่านเข้าถึงฌานหนึ่งถึงฌานแปด ซึ่งเป็นห้องภายในที่เต็มไปด้วยพลังจิตและแสงสว่างอย่างไร้ข้อสงสัย และการเจริญวิปัสสนา คือหนทางที่พาจิตหลุดพ้นเข้าสู่กระแสนิพพาน พ้นวัฏฏะสังสาร ขอให้ทุกท่านฝึกปฏิบัติด้วยใจที่สงบ ยึดมั่นในหลักสติปัฏฐานสี่ พร้อมกับชำระศีลให้หมดจด ขอให้ดวงจิตของท่านก้าวสู่แสงสว่างแห่งกระแสธรรม มุ่งสู่กระแสพระนิพพานในเร็ววัน กราบอนุโมทนาสาธุ ขอบคุณค่ะ